พี่น้อง คนชนบทหากินหมานครับผม <laughs> ตอนนี้ครับผม มึงบรรยากาศครับ สุดยอดครับผมทริปนี้พาพี่น้องมาตกปลาหน้าดินครับพี่น้อง ที่หมายผู้ใหญ่นัทฟิชชิ่งนะครับผมแก่งกระจานครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง มีพี่น้องนักตกปลามาตกปลากันหลายคนครับ เดี๋ยวพาเบิ้งไม้ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศหมาย ผู้ใหญ่นัทฟิชชิ่งนะครับผม จะมีนานาหลายคนยังค้างคืนอยู่ครับ สำหรับผมก็จะเข้ามานี่ครับมาที่12มี12ไม้ครับผมนู่นละตั้งแต่นู่นละมา กะพอดีมีนาเพิ่นยังตกปลาอยู่ครับเพิ่นยังบ่เก็บของออกนะครับกำลังเก็บของ ผมก็เลยรอ เก็บของครับผมนี่ครับของยังบ่เอาลงจากรถเลยครับ นี่ นาคนตกอยู่ นี่ก็คนรู้จักกันอยู่ครับ <laughs> มาพอกันอยู่นี่ครับนวันหัวต้านนะครับเพิ่นตกอยู่นี่นะเพิ่นตกมื้อนี้ครับบ่รู้ว่าผลงานเพิ่นเป็นจังไดครับมื้อนี้ คุณก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศดีมากครับผมวันนี้ สุดยอดเลยครับผม ขอเวลาเก็บของเตรียมตัวก่อนครับ เก็บของเก็บก่อนแล้วเจอกันอีกที่ สวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> เริ่มตีเหยื่อไม้แรกกันแล้วครับพี่น้อง มีนานาข้างๆเพิ่นมาจาก กรุงเทพครับผม คนอีสานเดือนครับ <laughs> พอดีอยู่ใกล้ๆกันครับพี่น้อง กะตอนเช้าก็เริ่มตีไปแล้วครับผมตีแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> 6 โมงกว่าๆครับ เช้าๆก็ตีไปก็ แทบจะเปลี่ยนเหยื่อบ่ทันกันทีเดียวนะครับ กะมั่งเขานะครับผม สำหรับนะครับปัญหาและอุปสรรคมื้อนี้ก็คือ นาไม้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งนาไม้นะครับ นี่นะครับพี่น้องนาไม้ผม ปัญหามื้อนี้ก็คือตอนะครับ <laughs> ปลาที่เต็มขึ้นครับพี่น้อง ปลาขึ้นดีอยู่ครับน่าจะเป็นปลานิล แต่ว่า หน้าไม้มันก็ ถือว่าแคบด้วยครับ มีทุนครับ ซ้ายมือทุนขวามือทุนมีเป็นตอเป็นแนวตอครับผม มีระยะตีอยู่ประมาณ5 เมตรได้ครับ ถามเจ้าของไม้มือขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมผูกเบ็ดมา2 ตัวครับผม <laughs> ติดระนาวครับตอนนี้ผมก็ตัดทิมกันแล้วครับเหลือตัวเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ตีไว้แค่4 ขั้นเพราะว่า ก็จะตีไว้7 ขั้นแต่ว่า3 ขั้นทุนอยู่รถครับ <laughs> ขาดหมดครับพี่น้องครับผมต้องเปลี่ยนแผนกันครับพี่น้องมื้อนี้ เล่นเนี่ยครับ ปลานิ่นเขาของเพิ่นก็ติดเพื่อนครับติดหลายเมื่อวานเพิ่นเขามาเป็น10เพิ่นก็ได้แค่4ตัว นี่นะครับ
เดี๋ยวมันเป็นปลาหน่อยนี่
วัดบ่ทัน วัดบ่ทันก็เข้าต่อครับพี่น้อง ครับ เพิ่นอัดปลา
เรียนไป
อยู่ข้างๆกัน
มันบ่สู้
อัดขึ้นมาครับอัดขึ้นมา นี่แหละครับผม เพิ่นเขาแล้วครับภาษาอู้ขาด ชะโดบ่ครับ ถ้าขาดแบบนี้ ชะโดมาชาดปลาหน่อย
ดึงไปแล้ว
กับมั่งมันติดเบ็ดหรือมั้งครับชะโดมาชาด
มันดึง
นี่ครับของผม อ้าวลุ้นกันครับพี่น้องว่ามือนี้สิเป็นยังไงครับสิมีแต้มมียังไงบ่นะครับ ปกติกับวัฒนสายหวานมาได้ครับมือนี้ไม่เล่นหวานลองเบิ่งครับพี่น้อง ผมพาเบิ่งอุปกรณ์ก่อน นะครับ นี่อุปกรณ์ผมกะ นี่นะครับ ลูกปัดตะกัว ตะกร้อผมใส่กอวิ่ง3เส้นครับพี่น้องเราผมผูกไปตัวเดียวถ้าตัวเดียวก็ยังขาดครับผม <laughs> ขั้นเบ็ดก็เป็น10ฟุตพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็จะลงแค่ประมาณ4 5 6ขั้นครับ สำหรับเหยื่อมื้อนี้นะครับ หัวตาลนะครับผมหัวตาลฉันเคยสูตรเก่าที่เคยลงอ่างไม้เต็งครับพี่น้องสูตรปลานิ่นนะครับ เดี๋ยววิธี ผสมเหยื่อได้จังไรเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวขอเวลาผูกเบ็ดก่อน แล้วก็ จะได้ตีครบ6-7 ลังครับพี่น้องเอารอชมผลงานครับ
ใส่น้ำปังใส่อะไรไหม แต่พี่ขนมปังอะไรรุ่น
โอ้หลุด
นิ่มบอกเนี่ย
ปลานิ่นครับ ปลานิ่น
บ้วยเห็นเลย
หลุดครับพี่น้อง เสียดายครับ เล่นก็เล่นเมื่อไรครับมันเข่าต่อก็เลยต้องอัด พออัดมากก็หลุดครับ ต่อมันหลายพี่น้องครับ ข้างหน้าคุณก็มีข้างใกล้ๆอย่างนั้นมีซ้ายขวานี่ก็มีครับ แต้มแรกของเสานี้ก็รุดแล้วครับผม รุดต่อไปครับ คุณมันขยับทีหนึ่งแหละผมว่ามันตอดซื่อๆเปล่าอันนี้มันกดได้ เรียบร้อย วัดตากับเขาต่อ อัดไว้กันหลุด ปันนี้อีกแล้วครับผม บัดปุ๊บก็เขาต่อเลย ว่าน่าจะอยู่แล้วครับ อุปสรรคเทวร้ายครับไม้นี่ ต้องเอาให้ท่านต้องไหว อ๋อ เรียบร้อยเลยครับ ติดต่อแล้วครับผม <laughs> ปลายังอยู่ครับเดี๋ยวทิ้งไว้จะแป๊บนึง เพื่อมันออกจากต่อ <laughs> ครับผมตอนนี้ก็ ยังหมดเที่ยงเลยครับประมาณ 10 โมง 11 โมงครับ ฝนตกนิดแล้วครับผม <laughs> ฝนลงเม็ดแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้นางฟ้ามา2หางครับผม ติดต่ออีกรุดอีกอะ หลายอยู่ครับ ไม้อุปสรรคมันก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องครับผม ก็ลุ้นไปต่อน้ำมันครับ ช่วงนี้จะไปหาเที่ยงไปหาบ่ายถ้าฝนบ่ตกแห้งก็ อาจจะพอได้ลุ้นอยู่ครับ ถ้าฝนตกแห้งก็อาจจะบ่ได้ตั้งกล้องเด้อครับผม <laughs> ลุ้นไปนั่นครับผม ครับผมพี่น้องกะถึงเวลาต้องกลับครับ <laughs> ในตกปลากะ เครื่องมือครับผม ฝนตก3รอบครับ รอบสุดท้ายนี่ก็ตกแห้งครับตกใหญ่ ตกตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายโมงครับตอนนี้ก็ เกือบจะบ่าย 3ครับผม คนซ่าก็เก็บของเก็บหยังเสร็จแล้วครับผม เก็บของเรียบร้อยเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานครับ <laughs> ผลงานครับผม สำนี่แล้วพี่น้องครับผม กะปลาเขานางฟ้านี่ ที่คิดว่าเป็นปลานิลนะครับ กดอยู่6เทื่อครับผม เขาต่อไป3ครับเห็นรุดไป1นะครับ นี่ครับได้มา2หางสวยๆอยู่ครับ โลกว่า แล้วก็สายขาวอีกนิดน้อยครับผมก็ ถือว่าบ่แห้วครับ เวลาหน่อยแล้วก็บรรยากาศมันก็บ่ดีครับพี่น้องนี่ครับ คนเพิ่นก็หลายอยู่ครับเพิ่นเริ่มเก็บของกินแม่งกันแล้วครับ ฝนเริ่มซาครับ <laughs> นี่ก็หน้าไม้ครับบรรยากาศสวยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ